สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการป้องกันอันตรายจากการเล่น การป้องกันอันตรายที่เกิดจากการเล่นปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง เล่นในที่ที่ปลอดภัยในสนามของโรงเรียน หรือสถานที่ที่จัดไว้สำหรับให้เด็กเล่น ไม่เล่นในที่ที่อาจเกิดอันตราย เช่น บนถนน ใกล้สระว่ายน้ำ บนรถ ในสนามที่มีน้ำขัง สอง เล่นตามกฎกติกา ไม่เล่นรุนแรง ไม่เอาเปรียบเพื่อนๆ และไม่มุ่งผลแพ้ชนะจนเกิดการทะเลาะกัน สาม เลือกเล่นในสิ่งที่ตนทำได้หรือถนัด และเล่นในสิ่งที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตน สี่ ไม่เล่นวิ่งขึ้นลงบันไดและไม่ปีนป้ายบันไดเพราะอาจทำให้พลัดตกบันได ห้า ไม่ไปเล่นในที่รกหรือซอกมุมอับทึบ หก ห้ามซ่อมแซมของเล่นที่ใช้ไฟฟ้าด้วยตนเอง เจ็ด ใช้อุปกรณ์การเล่นที่ไม่เสี่ยงต่ออันตราย แปด ไม่แย่งกันเล่นเครื่องเล่น เช่น ชิงช้า ม้าหมุน กระดานหก และควรเล่นด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจพลัดตกได้รับความบาดเจ็บ ต่อมาเรามาดูสรุปการเล่นทำให้เกิดความสนุกสนาน จิตใจร่าเริง แจ่มใส แต่การเล่นก็อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ถ้าเล่นไม่ถูกต้อง หรือเล่นรุนแรงเกินไป ดังนั้นจึงต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง และเล่นอย่างเหมาะสมเพื่อให้ไม่เกิดอันตราย สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย